สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาพระ กำแพงนางกำแพงกลีบบัว เรียกว่ากลีบบัวแล้วกันเพราะพิมพ์นี้ผมก็ยังไม่เคยเจอ เราจะมาดูมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน เป็นพระชุดเดียวกันกับที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วแต่เป็นคนละพิมพ์อย่างนี้เป็นจะเรียกของผมขอเรียกว่านางกำแพง กลีบบัวส่วนนี่ก็คือชุดเดียวกันกับตรงนี้ ที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้ว EP 55 อย่างนี้ 5566 เป็นลักษณะแบบเดียวเนื้อแบบเดียวกันกับองค์นี้ เราจะมาดูเราจะมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันอย่างนี้เป็นพระชุดเดียวกันนั่นแหละ ลักษณะของ เราจะขยายดูกัน ชุดนี้เป็นชุดของเม็ดขนุน เนื้อก็ผมมองคือใกล้เคียงกัน แต่เป็นอีกพิมพ์หนึ่ง ที่ผมซื้อมาคนแบ่งให้ก็บอกเป็นของกุวัดพิกุล แต่ถ้าเราจะตีชัวร์ๆก็ตีเป็นของ ฝั่งทุ่งเศรษฐีเป็นพระกำแพง กลีบบัวของฝั่งทุ่งเศรษฐีไม่รู้จะเรียกกลีบบัวหรืออะไรอย่างนี้ เพราะธรรมดากลีบบัวก็จะเป็นด้านนี้จะลึกกว่านี้ไม่ได้ตัดอย่างนี้ เป็นพระกำแพงของกุวัดพิกุล แต่ถ้าเราจะตีชัวร์ๆตีอะไรเซฟๆก็ของฝั่งทุ่งเศรษฐี เพราะเรามองนี้ว่าคนขายพระเขาก็จะตีเข้ากุนิยม เรามาดูเรามาศึกษากันแต่ มันก็เข้าพระชุดนี้ ตรงกันกับ คนที่แบ่งให้ผมที่มองนี้ว่า เขาชัดเจน ก็เป็นของกุวัดพิกุล เป็นมีพิมพ์พวกพระ อะไรล่ะซุ้มกอเอ่ยพระเม็ดขนุนเอ่ย ตรงกันกับพิมพ์ของ กุวัดพิกุล เราก็มาดูกันแม้กระทั่งอย่างนี้ลักษณะนี้ มีพิมพ์นี้เหมือนกัน พิมพ์เล็กอย่างนี้เป็นนางกำแพง องค์นี้ก็คือเป็นของกุวัดพิกุลชัดเจน มีพิมพ์นี้เหมือนกันแต่ผมจะเอา มาให้ดูวันหลังอย่างนี้ องค์นี้เป็นของกลีบบัวเรามาดูเรามาศึกษา ถือว่าเรียนรู้ด้วยกันนั่นแหละเผื่อใครเจอหรืออะไรพระพวกนี้มองนี้ว่า ตอนผมเจอผมก็ไม่ได้เอาเยอะ พระหลุดอยู่ในตลาดค่อนข้างจะเยอะ แต่ผมก็หาไม่เจอนะว่าหลุดไปแล้วไปอยู่กับใคร เขาเก็บยาว หรือเอาไป เก็บเลยหรือเอาไปส่งพวกหลังพวกอะไรคนมีตังค์ พระเลยไม่หมุนเวียนอย่างนี้ เพราะตอนผมเจอใหม่ๆก็คือ ด้วยประสบการณ์เห็นพระน้อย เลยเอาพระไว้ อย่างละพิมพ์สองพิมพ์ เหมือนอย่างนี้ก็เอาไว้แค่ไม่กี่องค์ เมื่อเราชอบจะตามหาซื้อไม่ได้อย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน ตั้งหลายปีผมหวังที่จะหาเจออยู่ในสนามเพื่อที่จะซื้อเฉลี่ยราคาอย่างนี้ หรือซื้อแพงหน่อย เมื่อเราชัดเจนแล้วแต่ไม่เห็นของ เรามาดูเรามาศึกษาเป็นพระ กำแพงกลีบบัว ของกุวัดพิกุล แต่ถ้าเราตีเซฟๆมองนี่ว่าเชื่อคนไม่เชื่อคนขาย ไม่เชื่อคนแบบ ขายแล้วกันคนหาพระมาบอกว่า คนที่ได้บอกเป็นกุวัดพิกุลเราก็ตีเซฟไว้เป็นของฝั่งทุ่งเศรษฐี เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน ว่าเป็นยังไงเป็นพระของกำแพงเป็นมองนี้พิมพ์นี้มีอยู่ลงในหนังสือไหม ผมมองคือยังไม่มี ผมก็ต้องเตือนก่อนคนที่จะซื้อไปหวังเอาไปขาย ซึ่งมันก็แตกต่างกับปัจจุบันที่เขาเล่นกันเล่นพระ ให้ดูที่พิมพ์ถ้าพิมพ์ไม่มีในหนังสือ ซื้อไปแทบจะบอกว่า มีที่เขาเตือนกันมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอซื้อ ผมก็ต้องเตือนก่อนผมเล่นพระก็อาจจะแตกต่างกับเขาอย่างนี้ เรามาดูถือว่าแบ่งปันกันเพิ่งแต่ก่อนผมไม่มีความคิดอย่างนี้ ก็ไม่ได้เอามาเผยแพร่ไม่ได้อะไรไม่ได้สร้างภาพว่าผมพบเป็นพระกำแพงอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน ว่าเป็นยังไงเพื่อคนไหนเจอ ซึ่งพระพวกนี้ก็คือ ตอนที่ผมซื้อได้ถ้าจำไม่ผิดก็คือประมาณปี52เราดูเราศึกษาถือว่าเรียนรู้ด้วยกัน ว่าเป็นยังไงเพื่อคนให้เจออยู่ในตลาด ราคาก็แล้วแต่ ว่าจะซื้อในราคาที่เท่าไหร่เพราะตอนผมซื้อนี่ซื้อมาในราคาเดียวกันทุกพิมพ์ราคาเดียวกัน พระพวกนี้ผมซื้อไว้น้อย ไม่กี่องค์ซื้อซ้ำไม่กี่องค์ เพราะราคาเดียวกันกับพวกซุ้มกอพวกเม็ดขนุนอย่างนี้ แต่ ถ้าเรามองนี้ว่าณตอนนี้ ไม่เหมือนตอนนั้น ระหว่างเม็ดขนุนกับพระพวกนี้เวลาซื้อผมมองคือผมซื้อพวกนี้ ซื้อแพงกว่า พวกเม็ดขนุนเพราะเม็ดขนุนเป็นพระ เม็ดขนุนพระซุ้มกอ เป็นพระเบญจภาคี โอกาสที่เราจะบอกว่าเป็นพระแท้ มันไม่มีคนเชื่อ ส่วนมากเราพูดเขาก็จะตีเป็นพระเกไป เวลาซื้อผมถึงจะซื้อถูกกว่า พระของพวกนี้ เพราะเวลาเราพูดบอกว่าเป็นพระแท้ คนที่จะเชื่อเรา มันน้อยอย่างนี้ มันยากกว่าพูดพระพวกนี้เป็นพระแท้ เวลาเราซื้อเข้าเราก็ซื้อเข้าถูกกว่า เพราะมองนี้พระอยู่กับมือเรา ถึงจะพระเป็นพระแท้โอกาสที่เขาจะบอกว่าเป็นพระ แท้เหมือนเราอ่ะมันน้อยส่วนมากก็คือพระอยู่กับมือเรา เขาตีเป็นพระเกไป ถ้าเราซื้อแพงไป โอกาสที่เราจะขายก็ยาก แต่ถ้าขายถูกๆแบบขายทิ้งขายขว้าง เราจะทำไหมเราก็ต้องมองเราคิด เราดูเราศึกษามองในแง่ทั่วๆไป บางครั้งขายทิ้งขายขว้าง แต่ เราหาพระใหม่ไม่ได้เราจะขายไหม ได้กำไรเป็นเท่าสองเท่าก็ช่าง เราก็คิดแล้วแต่มุมมองความคิด ของแต่ละบุคคล เป็นพระกำแพงของ ฝั่งทุ่งเศรษฐีตีลึกๆก็มองเนี่ยถ้าจะขายเอาตังก็คือของกุวัดพิกุล แต่พวกผมก็ต้องเตือนก่อนพิมพ์แบบนี้ไม่มีอยู่ในหนังสือพระที่เขานิยมกัน เราดูเราศึกษาลักษณะของคราบกุคราบอะไรอย่างนี้ ตามที่คนแบ่งให้ก็บอกว่าเป็นพระที่อยู่ในไห แล้วคนที่ รู้วิธีเปิดก็เจาะไห เราให้เขาให้คนที่เจอเอาไปเก็บแต่เขาไปเก็บไว้ที่ไร่ห้อยอ้อย ป่าอ้อย ฝนตก รูที่เจาะเข้าน้ำเลยเข้าอย่างนี้ นี่ลักษณะของพระ ตอนพระมาถึงผมก็คือพระเปียกๆอยู่ ด้วยประสบการณ์ เราก็กลัวด้วยราคาก็ไม่ใช่ถูก ไม่ใช่ถูกแบบพระเก๊แต่ แพงเท่าพระแท้ไหมไม่เท่า เราก็มองนี้ว่าซื้อยังไง ตอนผมเจอผมไม่ได้ซื้อไว้เยอะ เราดูเราศึกษาถือว่าเรียนรู้ได้กันเพื่อใครเจอใครอะไรก็จะได้ ซื้อมาใช้ซื้อมาอะไรก็แล้วแต่ เป็นพระลีลา พระ นางกำแพงกลีบบัวถือว่ากลีบบัวแล้วกัน ของ กุวัดพิกุลอย่างนี้ เราขยายดูกันว่าเป็นยังไง ลักษณะของเนื้อพระ อาจจะสั่นบ้าง พอขยายเยอะอย่างนี้ แต่อยากให้ดูว่าเป็นยังไงดูชัดๆอย่างนี้ลักษณะของพระเนื้อพระ แต่ผมก็ต้องเตือนก่อน การเล่นพระปัจจุบันเขาเล่นพิมพ์กัน ถ้าเล่นเนื้อแบบผมก็คือ ทุนจะจมหรือเปล่าก็แล้วแต่ บุคคลพอมองอย่างนี้ว่าพวกนี้เราไม่รู้หรอกว่า เราพูดไปเขาจะเชื่อไม่เชื่อ แต่นี่ก็ถือว่า ผมเอามาความรู้มาแบ่งปันกันถ้าคนไหนเชื่อก็ ถ้าเจอก็ซื้อแล้วแต่ราคา เป็นพระ นางกำแพงกลีบบัวของกำแพงเพชร